เอออ้าวมามา นึกมงปู่คือพระข้าวปูตาปูพุ่มปูบุญปุ่มเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบานเจ้าท้องรับขันนึกมง วันนี้วันที่15เมื่อมึงเมื่อเบิ่งเด้อบอกเถือเริ่ม
ครับ
เอาจากมาว่าวันที่15มึง
จากอยู่ปู่
มืออื่นวันที่เท่าไหร่
วันที่16ครับปู่
เทียหนังมืออื่นวันที่16
กา ขอโชคขอหมานนำปู่นั่นแหละขอโชคขอลาภนำปู่นั่นแหละ
พอบ่ได้เฮ็ดรากขายนะ
<laughs> ขอ
ขอหนัง
<laughs> เบิกบุญนำปู่ล่ะปู่
เบิกบุญเฮ็ดมาจากบาท
<laughs>
มาคือเบิกได้ง่ายเนาะ
ครับผม
ครับ
คือบ่ขอเลย
ขอตัวสุดท้ายแหน่ปู่
ขอโค้งสุดท้ายนำปู่เลย
ตัวสุดท้าย
ครับ
99
โอ้ เก้าเก้า
ขอตัวสุดท้ายเนาะ
ครับ
ครับผม
แม่บอกผู้ใดเถียงพอ
แม่นอยู่ปู
ไม่ค่อยเถียงพอบอก
ปู ปูปูทำอะไร
ครับ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย 99
แม่นตัวสุดท้ายเก่าๆแม่นแม่น
<laughs> เก้าเก้า
แม่บอกนั่นแหละเขาเอื้นตัวสุดท้าย
ครับ
บอกเขียนอีกขอแล้วตัวสุดท้าย99
ขอเอายิ้มขอตัวมันออกมื้ออื่น
ขอตัวมันออก
ครับผมตัวสิออก
16
16 ติปู่
มันออก 16เลยมือ
16
ครับผม
ออก 16มื้ออื่นครับ
บ้าป่าแบบว่ารู้เพราะว่าออก
บาฟ้าเลยมาปู่
เริ่มขอตัวมันออก16
ครับผม
เพราะว่าออก16เนาะ
ครับเพราะว่าลูกหลานครับก็สิมีอยู่มีกินมีทานนำปู่
16 กค เห็นว่าเรื่อง16ออกข้อเด้อ
16กค
วันพรุ่งนี้
ออก16บ่
ครับผม
เถียงพอบ่บ่าย
บ่เถียงครับปู่
เพราะว่ามันออกว่าคือ16
ครับ
เรื่องขอตัวมันออกแล้วออกว่าคือ 16 ไปคือบินได้ขาเบิ้งเด้อเขียน16มั้ง
ครับโปรดภัยลูกหลานแหน่ปู่เอ้ย ครับผม
16แม่เจ้ารถจะรีกับ16
ครับ
บ่ได้เขียน19เลยแบบนี้
แม่นอยู่ปู่
เขียนหรือว่า
บ่เถียงครับ
เขียนหาเขากับว่าเขียนหรือ
ครับ
เขาเขียน16มั้ง
ครับผม
ไปเมาแล้วจะรีมาไป16น่ะ มือจะ16ออกต่อ
ครับ
คือออกน้ำกระปังบ้านคือ16เขาเขียน16ไว้
ครับ
รางวัลที่สองก็16มาบอก
ครับ
รางวัลที่หนึ่ง ก็16มาบอก
ครับผม
มือจะ16เขียนตึงแผงดู คือได้คือนะเราก็ไปคือก็ได้ เขาก็งั้นเขียนว่าออก16ออก16ดู
ครับ
ก็เพราะภาคกับคือนี่คือแต่ละหน้ามาอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าบอกเขียนอื่นลงหัวลงหัวก็ขอตัวทุกทาง
<chuckles>
ตัวทุกไทยกับมือจะเก่าเก่า เนาะ
ครับ
แต่ว่าดื่มเพราะตัวมันคือออกว่า
ครับผม
ออกถึงหกนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่ามือนี่เขาบอกออกแล้ว
เพราะว่าลูกหลานทั่วประเทศทั่วโลก
เขาออกถึงหกเลยลืม
ขอพึ่งบารมีปู่เด้ปู่
โอเค
ครับผม
ออกถึงหกแข่งแน่นอนมืออื่น
สาธุสาธุปู่
เนาะ ว้าฝ่าว่าบ่อยู่ฝนตกก็ออกเลยลืม
ครับ ฝนตกก็ออกกันบ่ปู่
น้ำท่วมก็ออกเลย
ครับ
ไฟดับก็ยังออกอยู่ มึงจะบ่ได้เงินตอนไฟดับ
ครับปู่สะออนลูกหลานบ่ปู่มื้อนี้ฝนตกก็ไปเฮ็ดบุญคือเก่า
คือชะอ่อนคือชะอ่อนพอคุณ
<laughs>
ก็ต้องชะอ่อนพอตัวพอผ้าแห้ง
ครับก็สะออนครับก็สะออนปู่ล่ะปู่พาแห่
พ่อก็ตากฝนก่อน
เออครับผม <laughs>
คือบอกกับว่าถือว่า
ครับโอ๊ยสร้างเว้าบ่ถูกเด้อเนาะยิ้มเด้อเนาะ
พ่อออกหนามูชวนชวนดูว่าถึงเรื่องน้ำชวนชวน
ครับ ครับ โอ๊ยเห็นอยู่ปู่
ปู่ออกหน้าหมู่
ออกหนามูจากตัวเสียน้ำก้นถือว่าไม่บอกเสียอื่น
ครับ
เนาะ
ครับ
มือนี่เป็นมือชั้นวันดีวันที่15พากันไปแห่ตรงเงินพากันไปแห่ ไปแห่เขาเอิงไปแห่ผับป้า
แห่ผ้าป่าครับผม
จ้า
แล้วไปดื่มน้ำพร้อมไปดื่มน้ำไปดื่มน้ำแต่ตัวมือพญานาคเกียกคือตรงด้วย
ไปเล่นน้ำนำจ้ะ
โอ้ พญานาคเกียกขี้ตม
ดื่มไปเห็นพญานาคเกียกคือตรงบ่
ครับ ยิ้มบ่เห็นแล้ว
ท่านเห็นเรื่องจริง
ครับยิ้มโอ้
ไปว่าอึ้งว่างหลังเราเห็นแล้วปะ พญานาคเกียกตรงไหม
จ้าเห็นแล้วจ้ะปู่
เห็นแล้วครับ
โตท่อแขน
โอ
ครับ
้
ครับ
ท่อแขนผู้แขนหน่อยว่าแมนท่อขา เกียกคือตรงเกี่ยวกับน้องอ้อมน้องอ้อม
มีจักโตครับพ่อ
มือจับองค์ว่ากันสิ
มีจักองค์จ้ะปู่
จักองค์ครับ
มือสององค์
สององค์
สอง
สอง
ครับ
องค์
องค์
ครับ
พญานาคสององค์เกี่ยวกัน เห็นว่าเกียกคือตรง
สององค์เกี่ยวกัน
พอไปช่องบ้างแล้วแม่
อืมครับ
อีนั่งหลาว่างูไงว่ามันงูนะลูก
ครับ
มันว่ามันงูพญานาคนะ
ครับครับ
พญานาคเกิดเขียนคุณนะ
ครับ พญานาคเจ็ดเศียร
เพิ่งขึ้นมาเรื่อง
ครับผม
บ่เคลียไปช่วงเบิ่งให้ลูกให้ร้านเบิ่งได้เด้อ
ครับ
รู้วัดปูเชื่อช่อง
โอ้ ที่
ขึ้นมาวันที่15มือคือเขาพรรษา
โอ้ ที่เห็นเป็นห้อยบ่ปู่
ปู่อนันตนาคราชนั่นแหละ
โอ้ สาธุสาธุปู่
ถึงมาทั้งสองพระองค์เลย
ครับผม
มาคืนชมบารมือมาเสริมบารมือให้อือนั่งหลังมาคู่ ให้ผ้ามูคือมูสั่งทำมาเร็วแล้วลูกว่าจ้ะ เพื่อขึ้นมาเสริมบารมือเด้อ
ครับผม
องค์ปู่อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชเกี่ยวกัน
อิหยัง
สองพระองค์เกศเขียน
โอ้ สองพระองค์เจ็ดเศียร
เกศเขียน แต่ว่าตอนเกียคือตรงบ่เห็นเขียนได้ เห็นแต่เป็นเกศนั่นแหละเห็นเกศ
ครับ
เป็นเกศแล้วลูกเด้อ
ครับ
เพราะว่าพญานาคมันต้องเป็นเกศด้วยในลูกเห็นบ่
นั่งสมาธิไม่ได้
ครับผม
ครับ
แต่ว่ามือสององค์มือ
มีสององค์
พญานาคเกิดเขียนขององค์เกี่ยวกันว่า
ค่ะ
องค์ไงจำได้ว่ามันองค์น้อยเลย องค์ข้อขาโตไง
ป๊าด
แต่ว่าอยากให้ยืมไปคลองเบิงให้ลูกหลานเบิงอยู่นะ
ครับเดี๋ยวยิ้มไปส่องปู่
ของแท้นะ
ครับ
บ่มาของปลอมเกลือคือตรงร่ำป้อง
ครับผม
ไปกระถึงหมด
พอขึ้นมาให้ลูกหลานสร้างบุญนะครับ
คือมาให้สามบุญเสริมบารมีเลยลูก
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาพรรษาเนาะลูกเนาะ
ครับ
พระยานาคก็จำถือเหมือนกัน มาปกปักรักษาได้ทางพุทธศาสนาไม่ให้คนทำลายไงลูก
ครับผม
บ่ให้คนทำลายพุทธศาสนาไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
คือมาปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองแล้วก็ให้หุ่งเฮืองเรื่องเหลืองให้ได้คือได้ทาง บ่เชื่อไปเบิ่งเกียรติคือคนรองอ่องลูก อีร่างหลาว่าคือบ่ได้เห็นเป็นตัวบ่ค่ะใครเห็นเป็นตัวตายแต่บ่ท่านได้ถึง ไปหรือเสียงเบิ่งผู้ก็หงายหลังเลย
อืม ครับผม
เนาะ โอ้ผู้คือมาหงายตึมเลย
หายตึมเลยสิปู
ก็คือไปฟื้นอยู่ไสฟื้นอยู่โรงพยาบาลเขาคือไปฟื้นอยู่พุ่น การโรคคือบาลเอาไปเลยปฏิว่านะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นให้ถึงแต่ห้อย
เห็นแต่รอยติปู่
ของมือนี่ มีแต่รอยให้ลูกร้านได้จารึกได้ดูนะลูกนะ
ครับผม
คือเป็นตัวเป็นตนไปไม่ได้ เพราะสิ่งลี้ลับไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้นะลูกนะ
ครับผม
ต้องเข้าใจนะลูกนะ
ครับ
สิ่งลี้ลับขั้นจังใครขั้นเห็นความตายหมดนั่งต่ำกันกับผี
ครับผม โอ
สวนห้น้าสวนหลัง งั้นบ่เปิดตาเบิ้งดอกเด้อผีนะลูก
ครับ ครับ
ตากระดอนออกมากับมือ
อืม
มันบ่ธรรมดาเลยตาดำบ่มือตาขาวนะ
ครับผม
อืม
งานสวนหน้าสวนหลังอยู่
โอ
ขั้นคนเห็นกระต่ายมันก็ตัว
้ ครับอือ
เนาะ เห็นบางเทื่อบางชื่อคือ มาก บึดนึงก็หายไปก็คือ
ครับผม
คือเห็นเป็นตัวเครื่องเรื่องว่าเตรียมตัวตายว่า
<chuckles>
นั่นบ่ถึงอายุใครก็เรียบร้อยผู้ใดก็ได้เนาะ
ครับ ครับผม
มันเป็นการทำพ่อทางเพื่อนให้คือ ให้ลูกร้านเบิ่งเป็นขวัญหูขวัญตาแล้วลูกเราพญานาคเกศเสียนสององค์ขึ้นที่วัดปู่เธอสองไม่เชื่อไปดู
ครับผม
เกศเสียนสององค์เกศเสียนสององค์ เฉลยวันที่15เกศเสียนสององค์
เจ็ดเศียรสององค์
เพราะว่าเหตุให้ถึงครับ พญานาคเกศเสียน องค์ใน เป็นองค์ปู่อนันตนาคราชเลย
ครับผม
ถามว่าพระคือมาองค์เดียวไม่ใช่สองพระองค์
ของได้
ขึ้นมาสองพระองค์
สองพระองค์แต่ไม่เห็นเสียนเห็นแต่เกศ
เห็นแต่เกศ
เพราะว่าเกศเพิ่นเรื่อยเลยลูกเรื่อย
ครับ
เกลียดกึ่งก็หันให้ลูกร้านได้เบิ่งเป็นบุญหูบุญตาบักแค่อยากพ่อกับเขาไปเบิ่งได้
ครับ
ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะลูกนะ
ครับ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมือกิน
ครับพ่อ
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นลูกหลานจะถึงได้ไง
โอ
ครับ
เนาะ
้
ครับ
ครับผม
เห็นแต่ลูกมาแล้ว
ครับ
ลูกปั่นก็ เป็นนังรูปปันขึ้นมาเกลียดกิ่งคือตรงคึงไปเครื่องชาร่ามันบอก
ครับ
สังหรณ์ใจกับมือบ่ได้ คือว่าเป็นแนวอื่นบอก เป็นแนวอื่นมาถึงมือเกิดขึ้นมานะ
โอ้ ครับผม
นั่นล่ะเพิ่งก็เลิกถึงบาละมือแล้วลูกเด้อ หายอื้อร่างหลาผ้ามูคือมูสั่งทำมั่งเลยช้าบาขัน พญานาคขึ้นมาหายพ่อพญานาคเกิดเสียงสององค์ บันนี้เลยไม่เชื่อไปดูชื่อวัดปู่เชยทองนะลูกเนาะ
ครับผม
เป็นสัญลักษณ์และจารึกไว้ เพราะว่าอีร่างหลา เริ่มแรกช่างนั้น
สร้าง
พญานาคเกิดเสียง
ครับ องค์ปู่พญานาคครับครับผมเข้าใจอยู่ครับ
สององค์เข้าใจไหมลูก มา มือแค่นี้ เสียวอียังหมากไม่หวาน มาหาลูกร้านอยากได้โชคอยากได้ราบอยากได้โชคอยากได้มาพญานาคก็แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นเลยให้เห็นได้แค่นั้นแล้วลูกเด้อ
ครับผม
ให้หูจักว่าพญานาคเพิ่งขึ้นมาพญานาคคือเขียนสององค์แค่นั้นจบ
ครับ
เนาะ วันที่คือผาอีร่างหลาไปคือเลย ของจริง ของแท้ จงคือนึกคือจะระหน้าเบิ่งแล้วลูกเด้อ
ครับ
ลูกร้านก็คือได้ขึ้นได้ขาดท้าราก็มั่งกอขึ้น ถึงบ่ท้าวเวสสุวรรณไก่จะเช็คสิ่งภายในปีนี้แล้วลูกเด้อ
ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณก็คือเร็วเร็วๆแต่ว่าภายในปีนี้คอยปีคอยไปลูก ทั้งประตูโขงเนาะหลายสิ่งหลายอย่างคือได้ไปบูรณะโอ้
ครับ
มือแต่คือตรง
โอ้ มีแต่ขี้ตมติปู่
มือแต่คือตรงมันกับมือตัวมันฝนตกเนาะลูก
ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็เป็นเมือง เนรมิตให้ลูกร้านได้ดูเมืองรับแรง
ครับ ครับผม
แต่เก่าก่อนมาเนาะลูกนะใครจะทำอะไร มีไหม
คันเฮ็ดหยังอยู่ปู่
บ่เฮ็ดหยังไรนั่งกินข้ามไงก็รอ
โอ้ <laughs>
งั้นว่าบ่เฮ็ดอีหยังมาดูโอ้ จังมันบอกว่าไปเนาะลูกเนาะ คำแบบนั้นอ้าปากว่าถามกูว่ากูว่าทั้งกินทั้งว่า ว่ามันกินคือเลยว่ามันถึงขาดหัวบอกแค่
<laughs> ครับผม <chuckles>
โอเค แค่จริงๆมือหนึ่งน้ำบักพร้าวก็แซ่บแล้วลูกเด้อ
มื้อนี้น้ำบักพร้าวก็แซ่บบ่ปู่
น้ำบักพร้าวก็แซ่บมือแรงเลี้ยวคือหารถข้างไรไป
ครับ
คือไปหาเที่ยวฟังเล่ารู้นะมือแรง
มื้อแลงนี่ติปู่
อากาศดีไหม
ครับผม
จ้าปู่
จะคือเครื่องบินคือรถบงกัน
ครับ
ก็คือรถบักชายหน่อยพอถ้าว่ามันจะมีหลังคาข้างหลัง
อืม
มือแรกเอาก็คือว่างรู้นะลูกนะ
ครับพ่อ
พ่อคือภาพไปเที่ยวไปน้ำพ่อ
ครับพ่อ
เอาขั้นความบักหลางนั่นหลักไปเนาะ
ครับครับ
เออ เข้าไปข้างในฝนบ่ได้ขาดเนาะ
ครับ
เออให้ชุ่มมือนางน้ำเด้อ
ครับ
เอาก็คือบักเขือเออ
ครับ
ขับเด้อ เป็นคนละขับ
ครับปู่
ขับข้างหนึ่งละห้องบักชายหลังพ่อ
อืม
เด้อลูกเด้อ
ครับ
ครับ
ขั้นแกปะทู่มากเลยล่ะ คือกักบ่ขั้นแกปะทู่มาก
ครับผม
ครับ
8640ค่ะ
นั่งละนั่งละ มันก็บ่เปลือก มันคือเปลือกเมื่อ ฝนตกข้ามหมดจักบ่
อย่างนี้แล้ว
เอาคันนี้แหละไปมาลูกเนาะ
ครับ
โอเค ตกลงแล้วเลย
ครับผม
โอเคเอาแค่นี้เนาะ
ครับ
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 ลูกขอรบกวนเนี่ยอันในกระเป๋าลูกนี่มันสิได้ต้นบักขามใหญ่บ่ปู่ถืองาม
ได้กระเป๋ามือแล้วก็ยังว่าได้แล้วลูกได้แล้ว ได้แล้วนะลูกนะ เออได้เริ่มมาขามไงมากคือเก่า ได้มากคือเก่าแล้วลูกเด้ออ่ะหามือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระเจริญทุกทั่วหน้า
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุสาธุ
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ FC ท่านที่รอตัวเลขเด็ดๆโค้งสุดท้ายก็ว่าได้มื้อนี้ก็วันที่15แล้วครับก็จวนจ่อเข้ามาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะที่รอคอยโชคขอลาภจากปู่ครับมื้อนี้ครับก็อยู่วัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านมืดเนาะครับเนาะครับก็มีปรากฏการณ์ขึ้นอีกอย่างหนึ่งครับก็คือมีรอยพญานาคครับปู่ก็ว่าเป็นรอยพญานาคของจริงครับ ขึ้นมาครับปรากฏการณ์ขึ้นมากับมาจำพรรษาครับอยู่ศาลาวัดปูเททองครับ FC กับไปพิจารณาเอาครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ FC บ้านอยู่ไกลๆครับเพราะว่าครับกลับไปเบิ่งครับไปพิจารณาเอาอยู่ที่วัดปูเททองครับผมปูก็ว่าบอกว่าเป็นของจริงของแท้ครับเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่ครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับทางช่องก็เป็นแนวทางครับใส่ วิจารณญาณในการรับชมครับผม
ค่ะ
ครับผมครับแตงโมครับ ครับมื้อนี้ได้ตัวใดก่อนครับมื้อนี้
มื้อนี้เหรอ
ครับแนวทางอาหารกันวัน
อ๋อก็ไอ้หยังก่อน ยอดผ้าป่าเลย
ครับยอดผ้าป่า
ค่ะ
ครับผมยอดผ้าป่าเนาะครับเนาะครับก็แตงโมก็ว่ายอดผ้าป่ากับปูว่าน้ำบักพร้าวแซ่บกับปูให้แต่เช้าพุ่นก็คือ19ครับ19กับ90ก็อย่าลืมครับหรือว่า72นี่แหละครับอาจจะเป็น72 27นี่ก็ได้ครับกับพิจารณาเบิ่งดีๆครับ ปูบอกว่าพญานาคขึ้นมาสองพระองค์ครับครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสุขสมบูรณ์มานครับผม ครับพญานาคองค์ปู่พญานาคครับขึ้นมาสองพระองค์มาปรากฏการให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับเพิ่นก็เห็นนำกันเบิดบ้านนะครับเด้ออยู่วัดปู่เททองครับ FC ท่านใดอยู่ใกล้ๆกะไปสักการะกราบไหว้ได้ครับอยู่ที่ศาลาหลังเก่าบ่แตงโม ครับอยู่ศาลาหลังเก่านะครับเนาะครับก็บ่มีผู้ใดเข้าไปในนั้นครับคือว่าเป็นห้อยงูก็บ่แม่นครับคันห้อยงูมันต้องเรียบครับผมแต่ว่านี่เป็นห้อยเกล็ดครับปู่มาเบิ่งแล้วปู่ก็บอกว่าเป็นของแท้ครับผู้ใดเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็ขอให้ FC ทุกท่านครับได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ให้ขอสุขๆมันๆนะครับเนาะคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาตัวเลขของปู่ก็คือเก่าแหละครับปู่บอกว่าครับเลขสิออกวันที่16คือเก่านั่นแหละครับผม ครับแม่นผู้ใดไปซื้อครับแม่นซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอันเขียนไว้กับวันที่16คือเก่าครับผมก็พิจารณาดีๆ ฟังคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับส่วนตัวเน้นๆก็คือปู่ก็ให้ก็คือครับผมนี่แหละครับกับ19กับ19ที่ FC มาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดมาเมื่อเช้าเพิ่นนำต้นบักขามใหญ่ครับมาถวายปู่ครับก็ได้19คือกันนะครับตัวเดียวโคโลครับก็อย่าลืมกลับเป็น16พร้อมนะครับเด้อหรือว่า90ก็อย่าลืมเป็นกลับเป็น60พร้อมครับทั้งหอซื้อตัวใดกับพ่อแม่พี่น้องกับแม่ครู่ก็ได้เว้าสู่ฟังแล้วก็ซื้อ90 19 16 11ครับก็อย่าลืมครับเป็นตัวเลขเด็ดๆหรือว่า97นะครับเนาะครับมามื้อนี้ปู่ก็บอกว่าองค์ปู่พญานาคเล่นขี้ตมสองพระองค์แต่บ่มีเศียรอ้าวมีแต่เกล็ด อ้าวฟังดีๆนะครับเด้อมีแต่เกล็ดอาจจะ เกล็ดติดท้ายคือปู่ว่าก็ได้เป็นรางวัลใหญ่ ครับเกล็ดมาท้ายรางวัลใหญ่ครับผมเพราะว่าปู่ก็บอกว่ารางวัลที่หนึ่งเกล็ดอยู่ท้ายครับกับฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลนะครับเด้อครับสำหรับยอดผ้าป่ามื้อนี้ครับลงท้ายกันตัวใดแตงโม
580บ่ยิ้ม
ครับลงท้ายยอดผ้าป่ามื้อนี้ก็580นะครับเด้อครับทั้งเบิดก็คือ9โอ2 9 5 8 0ครับผมเป็นยอดผ้าป่ามื้อนี้ครับก็ขอ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดยิมก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเด้อครับส่วนคำๆแรงๆครับกับพิจารณาเอานะครับเด้อพิจารณาเอาทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับแอดยิมก็ว่า27 1727เพราะว่าเป็นทะเบียนรถคันแดงของปู่เด้ครับ2071เป็นบ่ครับครับ27ก็อาจสิมาได้ครับก็ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อครับอันใดมันก็บ่แน่นอนครับผม อ๋อครับผม291580โอ้ครับผมนี่แหละครับซอยกันเนาะครับเนาะบางเทื่อแอดยิมก็อาจจำบ่ได้ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆครับอันใดแอดยิมเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดยิมเนาะครับเนาะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านมื้ออื่นนี่ปังๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับผม ครับเลขปูเหลือ27ครับ27เนาะครับเนาะครับ27กับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อปูว่าพระยานาคสองพระองค์ขึ้นมาเกียกขี้ตมครับผมแต่ว่าบ่มีเสียน พี่น้องบ่มีเสียนครับแสดงว่าเจ็ดมาตัวเดียวตัวครับปูว่ามีแต่เจ็ดครับหาตัวใส่ได้พี่น้องรูดเจ็ดเลยก็ได้เพราะว่าของเสียจวนครับ FC ท่านที่รอคอยเสียจวนเนาะครับเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง FC เสียจวนทั่วประเทศครับผมที่รอคอยเสียจวนเสียจวนล่างเสียจวนฟันธงให้เจ็ดตัวเดียวครับผมเจ็ดตัวเดียวเสียจวนว่าลูดเลยว่าซั่นว่าครับเจ็ดตัวเดียวนะครับเด้อเป็นตัวเลขของเสียจวนกับของเสียจวนนี่แต่ปล่อยมาประมาณ2 ปีแล้วครับบ่เคยพลาดงวดเมื่อกี้นี่ เลขตัวเป่าเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นรูดเป่าซั่นงวดที่ผ่านมาครับผมกับฟังดีๆพิจารณาครับส่วนที่เสียจวนเพิ่นจับคู่ให้ก็คือ เดี๋ยวแอดยิ้มเปิดนะครับเด้อกับบางเทื่อก็จำบ่ได้ ครับตัวเลขเสียจวนนะครับเนาะเดี๋ยวแอดยิ้มเปิดให้เบิ่งนะครับเด้อครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้แอดยิ้มครับเพราะว่าแอดยิ้มจะลงคลิปใดครับก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับก็ขอให้สุขๆมันๆครับผม เสียจวนวิ่งให้ล่างนะครับเนาะล่างคือเจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียวแต่ว่าปูว่าเจ็ดอยู่บนอ้าวครับระหว่างเสียจวนกับปูครับปะทะกันนี่ยังจะเกิดขึ้นครับบัดนี้มาตัวเดียวกันอยู่แต่ว่าอยู่บนอยู่ล่างครับพี่น้องพิจารณาดีฟังคักๆปูว่าเจ็ดอยู่บนเสียจวนว่าเจ็ดอยู่ล่างครับผมมาเจ็ดคือกันนะครับเด้อ เลขบนครับเลขบนเสียจวนว่าซีครับมีซีครับเพิ่นวิ่งซีให้สำหรับสายวิ่งสายแลนครับกับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อเสียจวนเพิ่นวิ่งให้กับซี ครับ4 4 1 4 2 4 3เนี่ยครับเป็นตัวเลขของเสียจวนครับผมก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับมืออื่นกับทางช่องจะให้เกวันหรือว่ามาล่อโค้งสุดท้ายกันเนาะครับเนาะครับว่าปูจะให้ตัวใดครับเป็นโค้งสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันไปนะครับเพราะว่าตัวเลขก็ยังตัวเก่าตัวเดิมก็คือ19 90 16ครับผมแล้วก็11ครับก็ให้ขอ FC ทุกท่านที่ติดตามคลิปก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับผม ครับสุขๆมันๆกันนะครับเด้อครับเด้อครับสำหรับ FC ถามว่าแอดยิมดึงตัวใดไว้สั่งตัวใดได้ไว้สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวใดไว้ก็คือ90 19 97 59ครับผมกับที่แอดยิมสั่งไว้เนาะครับเนาะแล้วก็11ครับผม11นี่ทิมบ่ได้ครับผมก็ให้ FC ทุกท่านพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปูมีรางวัลครับสุดท้ายนี้แอดยิมก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆสวัสดีครับ